เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัน ซี เอ็กซ์ ซี วันนี้เราจะมารีวิวผล ผลอะไรครับ อ่านั่นแหละผลใหม่ นี่นะฮะ
บิ๊กมัม
ผลใหม่นะผลสปิริตนะฮะเป็นผลของ
บิ๊กมัมไง
เอ่อหลินหลินนะฮะหรือบิ๊กมัมนั่นเอง อ่า วันนี้เรามาอยู่กับ เอ่อ Dog Man นะฮะอย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะเปิดใหม่หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เปิดสิครับ
<laughs>
โอเคนะฮะ มามาเราจะมาดู skill แรกของเขากันนะฮะ อ่ะ skill แรก นี่นะฮะมันจะเป็น เออ มันจะเป็นแบบสายฟ้าผ่าลงมานะครับ อืม ไปลอง skill สอง
อืม
skill สองคือ skill พ่นไฟนะฮะทุกคนนะ
ใช่แล้วครับ
skill ที่สาม
อันนี้สามารถปล่อยระยะไกลได้นะครับ
ก็จะเป็น นะฮะซึ่งมันเหมือนกับดาบอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดู นี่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 แต่ของบิ๊กมัมมันจะใหญ่กว่านะฮะ เอ่อ Thunder Beat นี่นะฮะบิ๊กมัมมันจะใหญ่กว่า โอเค อ่า skill ต่อไป
นี่อ่ะ
อ่าเสาอัคคีนะฮะส่วน skill สุดท้ายก็เป็น skill เดินทางนะฮะ อ่าโอเค นะฮะก็อย่าฝาก อย่าลืมนะฮะไปกดติดตามช่อง Dog Man ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ